สวัสดีครับ ผมกับคุณโยกเยกยังพาท่านมาเที่ยวชมสถานีรถไฟและ จุดจอดรถของสถานีรถไฟของทางรถไฟ สายแก่งคอยบัวใหญ่นะครับ ซึ่งต่อไปนี้ก็จะมีจุดจอดรถหนองขาม สถานีบ้านเลื่อม จุดจอดรถโคกกระเบื้อง จุดจอดรถหนองปลือโป่ง สถานีหนองพลวง และจุดจอดรถกระพี้นะครับ เส้นทางสายแก่งคอยชุมทางบัวใหญ่นั้นนะครับ ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่2รัฐบาลมีคำสั่งให้สร้างทางแยกจากสถานีแก่งคอย ในส่วนของสายตะวันออกเฉียงเหนือไปยังจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อผลทางยุทธศาสตร์ กรมรถไฟในขณะนั้นนะครับ จึงเร่งทำการสำรวจแนวทางจนเสร็จสิ้นในปีพ.ศ. 2487 และเริ่มก่อสร้างทางไปด้วยระหว่างนั้น คือเริ่มก่อสร้างทางจากสถานีแก่งคอยในปีพ.ศ. 2486 แต่พอถึงพ.ศ. 2488 งานดำเนินการไปได้เพียง 30 กิโลเมตร ก็ต้องระงับเนื่องจากสงครามสิ้นสุดลง ตรงนี้ก็แสดงว่าการสร้างทางรถไฟนั้นก็คงอยู่ในเรื่องของอิทธิพลของทหารญี่ปุ่นนะครับที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับ ในต่อมาในปีพ.ศ. 2493 ความต้องการทางด้านการขนส่งสินค้าและโดยสารของประชาชนระหว่างภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพิ่มขึ้นอย่างมาก ในขณะนั้นอัตราการลากจูงถูกจำกัดเนื่องจากทางตอน ภูเขาระหว่างสถานีแก่งคอยถึงปากช่องมีความลาดชันสูงและมีโค้งรัศมีแคบอยู่มาก การแก้ไขจึงสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายมาก และเป็นการกระทบกระเทือนต่อกิจการเดินรถที่มีอยู่อย่างจำกัดในขณะนั้นอยู่แล้ว กรมรถไฟจึงรื้อฟื้นโครงการก่อสร้างทางรถไฟสายแก่งคอยเพชรบูรณ์ขึ้นมาใหม่ และเปลี่ยนแนวทางจากเดิมให้เลี้ยวผ่านจังหวัดชัยภูมิเข้าไปบรรจบกับเส้นทางหนองคาย บัวใหญ่ที่บัวใหญ่ก็คือเส้นหนองคายนครราชสีมา แนวทางใหม่นี้นอกจากจะช่วยบรรเทาความคับคั่งของการเดินรถในเส้นทางระหว่างแก่งคอยปากช่องราชสีมาแล้วยังเป็นการเปิดภูมิประเทศบริเวณที่เส้นทางนี้ผ่านไปด้วยอันได้แก่จังหวัดสระบุรีลพบุรีเพชรบูรณ์ชัยภูมิและนครราชสีมา การก่อสร้างเริ่มต้นในเดือนเมษายน พ.ศ. 2493 แบ่งงานออกเป็น3ตอนนะครับ ตอนที่ 1 จากแก่งคอยไปสถานีสุรนารายณ์ระยะทาง 61 กิโลเมตร การรถไฟทำการก่อสร้างเองแล้วเสร็จเปิดการเดินรถเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2499 ตอนที่ 2 จากสถานีสุรนารายณ์ถึงสถานีลำนารายณ์ระยะทาง 23 กิโลเมตร การรถไฟทำการก่อสร้างเองแล้วเสร็จเปิดทางเดินรถเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม พ.ศ. 2504 ทางทั้งสองตอนคิดเป็นระยะทางรวมกัน 84 กิโลเมตร สิ้นค่าสำรวจและก่อสร้างเป็นเงินจำนวน 108 ล้านบาทเศษ ตอนที่ 3 จากลำนารายณ์ไปถึงบัวใหญ่ระยะทาง 166 กิโลเมตร ซึ่งรวมทั้งเส้นทางที่ ผมกำลังพาท่านเที่ยวชมนี้ด้วยนะครับ การรถไฟลงมือก่อสร้างเองส่วนหนึ่ง ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2506 โดยสร้างจากบัวใหญ่เข้ามายังลำคันชู ระยะทางยาว 97 กิโลเมตรตอนหนึ่ง และจากลำนารายณ์ถึงอำเภอถึงลำสนธิสถานีลำสนธิระยะทาง 28 กิโลเมตรอีกตอนหนึ่ง ส่วนทางตอนภูเขาผ่านเทือกเขาพังเหยระหว่างลำสนธิกับลำคันชูระยะทาง 41 กิโลเมตรนั้นการรถไฟได้จ้างบริษัท จากประเทศเยอรมนี เป็นผู้ทำการก่อสร้างเยอรมนีตะวันตกด้วยนะครับเพราะตอนนั้นหลังสงครามโลกไปแล้วจึงมีเยอรมันตะวันตกตะวันออก เป็นผู้ทำการสำรวจออกแบบรายละเอียดและควบคุมการก่อสร้างดำเนินการก่อสร้างโดยบริษัทแห่งประเทศญี่ปุ่นค่าใช้จ่ายค่าเหมาเฉพาะการสร้างทางสะพานและอุโมงค์ ไม่รวมการวางรางและอาคาร จำนวน 83 ล้านบาทเศษส่วนการวางรางแต่งทางการสื่อสารและอาคารต่างๆการรถไฟดำเนินการเอง ซึ่งข้อความนี้นะครับผมก็อ่านจากประกาศ ที่ติดอยู่ที่สถานีรถไฟ หนองพลวงนะครับ ซึ่งเขาได้ติดเอาไว้แล้วก็มีข้อความเป็นจำนวนมากเลย ทางด้านหน้าของสถานีหนองพลวงนั้นก็จะมีช่องจำหน่ายตั๋วซึ่งยังมีตะแกรงเหล็กฉีกอยู่นะครับ เป็นลักษณะ รูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ บริเวณทางด้านระหว่าง ทางเดินกับทางรถไฟนั้นนะครับแล้วก็จากทางด้านหลังนะครับก็ยังมี เสาอยู่นะครับเสารั้วและตรงบริเวณด้านหน้าเขาก็เอาถังน้ำในสมัยก่อนนะครับที่เป็นถังทำด้วยเหล็กนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมคล้ายๆลูกเต๋าสองถังมาเรียงกันแล้วก็ เขียนข้อความเกี่ยวกับระยะทางท่านลองอ่านดูก็แล้วกันนะครับ จากสถานีหนองพลวงนี้นะครับ สถานีข้างหน้าไปนั้นครับก็เป็นสถานีใหญ่ แต่ก่อนจะถึงสถานีใหญ่นั้น ก็จะมีจุดจอดรถ จุดจอดรถนั่นก็คือจุดจอดรถบ้านกระพี้ เดี๋ยวเราจะได้ไปกันนะครับ วันนี้ก็ดีนะครับได้มาอ่านข้อความของสถานีแห่งนี้ แล้วก็มีข้อความอื่นๆอีกที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย ก็จะได้เป็นความรู้เป็นข้อมูลให้กับประชาชน สถานีบ้านหนองพลวงนี้นะครับ ก็จะมีทางรถไฟในเป็นจำนวนมากเลย นะครับ แล้วก็จะเป็น มีหลายช่องนะครับ ไม่ใช่จำนวนมากหลายช่องนะครับ แล้วก็บริเวณด้านข้างก็ร่มรื่น มีการตกแต่งอย่างสวยงาม สวยมากเลย นะครับ และสถานีต่อไปเขาก็บอกเอาไว้นะครับ ว่าจะไปบัวใหญ่ แต่ตอนนี้เราจะไปที่ สถานีกระพี้ก่อน เป็นจุดจอดรถบ้านกระพี้ ก็คงเหมือนกับจุดจอดรถอื่นๆนะครับ มีที่พักผู้โดยสาร อาคารที่พักผู้โดยสารตรงนี้นะครับ ก็จะคล้ายกับผาคอนะครับนู่นเลยนะครับผาคอทางด้านเชียงใหม่ ลักษณะเหมือนกันเลยนะครับ ใกล้ๆกับทางด้านของ ถ้ำสถานีถ้ำขุนตาล ท่านก็ติดตามไปดูได้เลยนะครับ เพราะรายการนี้เป็นรายการ เที่ยวสถานีรถไฟทั่วประเทศเลยนะครับ ติดตามดูได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ